สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Thor Love and Thunder กันอีกดีกว่านะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะพูดถึงตัวละครที่ถูกตัดออกไปนะครับ และคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทุกคนเนี่ยอยากดูมากๆอย่างแน่นอนเลย คือใน Thor Love and Thunder เราจะเห็นในฉาก Omnipotence City ถูกป่าวว่ามันมีแบบสภาเทพเนี่ยเต็มไปหมดเลย มีเทพจากหลากหลายศาสนามากๆ ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมโบราณของโลก หรือยาวมาจนถึงเทพที่ยังมีคนเคารพนับถืออยู่ถึงปัจจุบันเลยถูกไหมเลยครับ มีเทพแห่งติ่มซำด้วยนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่ามันใส่มาได้ทุกเทพจริงๆอ่ะ เทพอียิปต์ เทพอาซเทก เทพมายัน เทพกรีก เทพโรมัน เทพญี่ปุ่นอะไร โอ้โห เทพเม็กซิโก มาหมดเลยนะครับผม แต่แบบว่าถ้าให้นึกถึงเทพแบบ modern นะในแบบว่าศาสนาที่ทุกคนนะยังคงนับถือกันเยอะมากๆอยู่ในนี้เนี่ย เราคงจะนึกถึงอะไร ศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู อิสลาม หรือว่าคริสต์ถูกไหมนะครับ ศาสนาคริสต์เองเนี่ยนะครับผมมีหนึ่งในตัวแทนของศาสนาและกันศาสดาของศาสนาที่เราพูดถึงปุ๊บอะก็นึกถึงขึ้นมาได้เลยนะครับ นั่นก็คงจะเป็นพระเยซูนั่นเองครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูเกือบได้ปรากฏตัวออกมาแล้วในฉาก Omnipotence City นะครับผมแต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกไปทำไมมันถึงถูกตัดออกไปนะครับผมในวันนี้เราจะพาทุกคนมาฟังบทสัมภาษณ์ของไทก้าไวติตี้ผู้กำกับ Thor Love and Thunder ที่ให้สัมภาษณ์กับทาง BBC Radio 1 เอาไว้นะครับว่าทำไมถึงต้องมีการตัดพระเยซูออกไป โดยคำถามนี้นะครับผมได้ถูกถามขึ้นมาโดยนักวิจารณ์หนังนะครับว่าเทพเจ้าองค์ไหนเนี่ยที่คุณคิดว่าบ้าเกินไปที่จะอยู่ในภาพยนตร์นี้ ตัวของไทก้าก็ตอบกลับมาว่าคงจะเป็นเทพซาลาเปาละมั้ง ก็คือไอเทพแห่งติ่มซำนั่นแหละ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมไทก้าก็พูดต่ออีกว่า เทพเจ้าแห่งช่างไม้ละมั้ง เพราะว่าเทพเจ้าแห่งช่างไม้เองเนี่ยนะครับผมถ้าเอามาอ้างอิงแบบให้มันดูชัดที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ลากดูจะเป็นแบบพระเยซูได้อะถูกไหมเพราะว่าพระเยซูเองเนี่ยนะครับพระเยซูเจ้าเนี่ยผู้ทรงเป็นช่างไม้มาก่อนเริ่มเทศนาเนี่ยก็อาจจะถือได้ว่าเป็นเทพแห่งช่างไม้ตามความเชื่อความนิยมนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมการจะเอาพระเยซูมาใส่เนี่ยมันก็ดูจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนไปนะครับทำให้ไอเดียนี้นั้นถูกตัดออกไปแล้วก็ถูกยกเลิกออกมา เนื่องด้วยความเหมาะสมในฉากและอาจจะทำให้คนหลายๆคนเนี่ยคนหลายๆกลุ่มเลยเนี่ยไม่พอใจอีกด้วย แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับผมที่จะทำให้การทำหนังเนี่ยมีความขัดแย้งกับทั้งคนดู หรือว่าการจะเอาไอเดียนี้ไปทำให้ผ่านเนี่ยยังไงแน่นอนเขามั่นใจอยู่แล้วว่าต้องมีปัญหาความขัดแย้งกับทาง Marvel และ Disney อย่างแน่นอนเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่ามันต้องมีข้อผิดใจอะไรกันแน่นอนแหละที่จะทำอะไรแบบนี้ถูกไหมเพราะมันเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมากๆ แล้วก็อาจจะทำให้หนังเนี่ยถูกแบนได้เลยนะครับผมอาจจะทำให้คนหลายๆกลุ่มเนี่ยออกมาประณามหนังเรื่องนี้ และทำให้ คนเนี่ยไม่ดูแล้วก็กำไรหนังเนี่ยก็ร่วงหล่นลงมาในทันทีเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเอง Thor Love and Thunder เองเนี่ยก็ประสบปัญหาอื่นๆอย่างมากมายนะครับแต่โดยรวมผมก็ยังชอบหนังเรื่องนี้มากๆอยู่ดีและนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับผมว่าทำไมพระเยซูถึงต้องถูกตัดออกไปตอนแรกเนี่ยนะครับคิดไอเดียมาแล้วล่ะแต่แบบว่าไม่ผ่านนะครับผมมาดูจะละเอียดอ่อนเกินสรุปแล้วก็คือกลัวจะมีดราม่ากลัวจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาตามมาต่อจากที่ทำลงไปแล้วอาจจะแบบเหมือนไม่ได้ยังคิดยังทำให้ดีอะไรแบบนี้มันก็อาจจะออกมาแย่ได้นะครับก็เลยตัดออกไปตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนี่ยดูจะเป็นอะไรที่ดีกว่านั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Comic World Daily ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World นะครับหากผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ